ไม่ยอมลง YouTube เพราะว่าเพื่อนๆป.6 ทุกๆคนเลยนะ ไม่มีวันลืมนะ โอเค วันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะ <coughs> เพราะเธอคือคนแรกที่ฉันให้ความรัก และยังปักใจ ไม่คิดมีคนอื่น คนแรกที่ฉันไม่อาจลืม และเพียงคนเดียวคือเธอเท่านั้น เพราะเธอคือคนแรกที่ฉันให้ความรัก และยังปักใจ ไม่คิดมีคนอื่น คนแรกที่ฉันไม่อาจลืม และเพียงคนเดียวที่ฉันคิดถึง เธอคือคนเดียวที่ฉันคิดถึง 601 forever.